บันทึกรายการค้าวันที่ 18 มกราคม 2558 บริษัทกังวานจำกัด นำสินค้าที่สั่งซื้อไว้คือ นาฬิกาติดผนังจำนวน 2 เรือน เรือนละ 4,400 บาท มาส่งพร้อมใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่ 8341 เราจะบันทึกรายการได้ดังนี้นะคะ เข้าไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ Workflow Invoice สินค้าค่ะ 1.2 ซื้อเชื่อนะคะ ขึ้นหน้าต่างกดโอเคค่ะ F3 กดเพิ่มนะคะ เราจะไปที่ช่องวันที่เลยนะคะ เปลี่ยนเป็นวันที่ 18 มกราคม 58 ค่ะ กดโอเค รหัสกดจุด Enter นะคะ เราจะเลือกบริษัทกังวานค่ะ กดโอเค ช่องค้นเอกสาร PO นะคะ ให้เปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ แล้วคลิกค้นระบุเป็นใบนะคะ เราก็จะมาที่ช่องเลขที่ภายในกดจุด Enter นะคะ โปรแกรมจะรันหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ให้เลือกได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ แล้วเราก็กด Save ได้เลยนะคะ F10 มันจะขึ้นหน้าต่างลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ กด F10 บันทึกอีกครั้งค่ะ ถ้าเราต้องการพิมพ์ให้กด yes ถ้าไม่ต้องกด no นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ